สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีค่ะ
ตามสบายครับ วันนี้เราได้รับคำสั่งจากผู้บัญชาการ ให้สืบสวน จับกุมผู้ต้องหา ซึ่งหนีคดีมาจากประเทศญี่ปุ่น มีคดีติดตัว อยู่หลายคดี โดยมีคดีทำร้ายร่างกายข่มขืน และวางเพลิงเป็นต้น โดยแก๊งยากูซ่าสองคนนี้มีชื่อว่าอิจิบังคาสึกะ และยาโยอิโดจิมะ เดี๋ยวผมจะส่งรูปคนร้ายไปให้ทางอีเมลทุกคนนะครับ
ได้ค่ะ
ได้
และพอจะทราบไหมคะว่าตอนนี้คนร้ายเขากบดานอยู่ที่ไหนคะ
ตอนนี้สายเรารายงานมาว่าคนร้ายกบดานอยู่ในพื้นที่ซอยเจ็ด ตำบลเขารูปช้าง อำเภอเมือง จังหวัดสงขลา
แล้วเราจะใช้วิธีการจับกุมคนร้ายแบบไหนครับ
เราจะอำพรางตัวเข้าไปโดยผมจะแบ่งเป็นสองทีมนะครับ ก็ทีมแรกจะเป็น พ่อครัวกับคนเสิร์ฟ ส่วนทีมที่สองจะเป็นชาวบ้านที่คอยดู ลาดเรานะครับ
แล้วเราจะเริ่มกันวันไหนดีคะ
เราจะเริ่มดำเนินการกันในวันที่วันอังคารที่ ยี่สิบสาม เดือนสิงหาคม
ได้ค่ะ
ทุกคนทราบแล้วนะครับ
ค่ะรับทราบค่ะ
ครับงั้นผมขอจบการประชุมเพียงเท่านี้ครับ
ค่ะ
ครับครับครับ
ค่ะ
ไอ้ร้านข้าวมันไหนครับ หรือว่าอะไรครับ เดี๋ยวว่า
Hello, welcome. How many people?
ทูผมพูดไทยได้ครับได้นิดหน่อยเอง
ครับ เชิญทางนี้เลยครับ นี่เมนูจากทางร้านครับ เอ่อจะรับเมนูอะไรดีครับ
วันนี้มีเมนูอะไรแนะนำบ้างไหมครับ
เอ่อก็มี Easter ham honey mustard mixed berry French toast และมักกะโรนีอบชีสเบคอนครับ
อืม น่าสนใจครับ ว่าแต่วันนี้มีส้มตำปูปลาร้าไหมครับ
มีครับ
เออขอไก่ย่างกับข้าวเหนียวด้วยครับ
ได้ครับ งั้นเอาตามนี้เลยนะครับ ออเดอร์ครับเชฟ
โอเคเลย
ได้นะ
โอเคได้ได้
อาหารมาแล้วนะครับ นี่ส้มตำไก่ย่าง
อืม
นี่ ตำไก่ยอครับ
อ่า very good.
อ่าแล้วก็นี่ตำไทยครับ ทางเชฟร้านเราทำสุดฝีมือเลยนะครับยังไงก็ทานให้อร่อยนะครับ
ขอบคุณครับ อืม ครับ อืม ยูโออิชิอืม good good อืม อ่าแซ่บอีหลีนัวคักคักแท้ อ่า อืม แซ่บอีหลีนัวคักคักเลย You water iPad
iPad ไม่มี มีแต่ iPhone
Oh no no
เอ่อว่า
Thank you thank you น้องเช็คบิลด้วยครับ
โอเคครับ
คิดของตัวนี้ได้เลยนะครับ
โอเคครับ ก็ทั้งหมดสองโต๊ะรวมกันก็อยู่ที่สามพันสองร้อยหกสิบบาทครับ
โอเคครับ
ครับ นี่พร้อมเพย์ครับ ขอดูสลิปด้วยครับ
นี่ครับ
โอกาสหน้าเชิญใหม่นะครับ
ครับโอเคครับขอบคุณครับ
บราโว่เรียกวูล์ฟ ขณะนี้เป้าหมายกำลังเคลื่อนตัวออกจากอาคารแล้ว
โอเค เห็นเป้าหมายแล้ว เตรียมตัวเข้าจับกุมได้ หยุดนะ หยุด ยกมือขึ้น ยกมือขึ้น ค้นตัวได้เลยครับ
อะไรครับเนี่ย
ค้นตัวเสร็จคุกเข่านั่งลง โอเคครับ ใส่กุญแจมือได้เลย นี่คือหมายศาลนะครับ เรามีสิทธิ์สี่ข้อนะครับ เดี๋ยวผมจะแจ้งให้ทราบ ข้อแรกคุณถูกจับในคดี ข่มขืนทำร้ายร่างกายและวางเพลิง สิทธิ์ข้อที่สองคุณมีสิทธิ์ที่จะให้การหรือไม่ให้การก็ได้ สิทธิ์ข้อที่สามคุณมีมีสิทธิ์ที่จะพบทนาย สิทธิ์ข้อที่สี่ คุณมีสิทธิ์ที่จะพบญาติครับ ขออนุญาตจับกุมครับ คุมตัวขึ้นรถได้เลย
มาถึงอีกหนึ่งข่าวใหญ่นะคะ จับแก๊งยากุซ่าหนีจากญี่ปุ่นมาอยู่ในประเทศไทย สุดท้ายโดนตำรวจไทยและตำรวจสากลเข้าจับกุมค่ะ แก๊งยากุซ่าที่หลบหนีมานะคะ มีด้วยกันสองคน ซึ่งมีประวัติโชกโชนค่ะ คนแรกนะคะ ชื่ออีจิบังคาสึกะ และยาโยอิโดจิมะค่ะ อายุ ยี่สิบห้า ปี สัญชาติญี่ปุ่นทั้งคู่ การปฏิบัติการจับกุมในครั้งนี้นะคะ สืบเนื่องมาจากก่อนหน้านี้ทางการญี่ปุ่นต้องการตัวเป็นอย่างมากค่ะ เพราะเขานะคะได้ไปก่อเหตุฆาตกรรมหัวหน้าแก๊งยากูซ่าอีกแก๊งหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นคู่อริค่ะ และยังมีคดีทำร้ายร่างกายและลอบวางเพลิงอีกด้วยค่ะ จากนั้นนะคะเขาได้หลบหนีออกมาจากประเทศญี่ปุ่น ทางการญี่ปุ่นไม่ทราบนะคะว่าเขาไปอยู่ที่ไหนมา จนทราบต่อมาว่าอยู่ในประเทศไทยก็เลยประสานไปยังผบตรให้เข้าทำการจับกุม ชุดสืบสวนนะคะได้ทำการกระจายพื้นที่หาเบาะแสจนทราบว่าทั้งสองคนได้กบดานอยู่ที่เมืองสงขลาค่ะ วางแผนและสามารถเข้าจับกุมได้ในที่สุด หลังจากนั้นนะคะจะนำตัวส่งให้กับประเทศญี่ปุ่นเพื่อดำเนินคดีต่อไปค่ะ เจนจินดารายงาน
Helikopter, helikopter. Para kofer, para kofer. Helikopter.